สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเขยอีสานพากินนะครับผม วันนี้ผมก็จะพามากินนี่ครับ ไก่ย่างแล้วก็ตำถั่วครับ แซ่บๆเลยนะครับผม ก็อันนี้ตำถั่วตำเองนะครับ ก็มีผักผักมีมะระขี้นก มีกระถิน มีถั่วพู แล้วก็ ยอดชะอมนะครับผม นะครับ อ่ะ น้ำลายไหลแล้วครับ ไม่พูดพร่ำทำเพลงครับ ลุยครับ มา โอ้ย อืม นี่ครับ เอาเลยครับ อืม อืมหก ขอไปครับ อืม ไก่นุ่มมาก ข้าวเหนียวครับ ตำถั่ว อืม ครับ อืม อร่อยครับ เลิกงานมาครับหิวข้าวยังไม่ได้กินข้าวเลยครับผม ก็เลยจัด ไก่ย่างแล้วก็ตำถั่ว อืม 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 มาครับ กินข้าวเย็นด้วยกันครับทุกท่าน อืม เสียงกระถิน อืม อร่อยครับ อืม อืม ว้าวแซ่บแซ่บคือเก่าครับ มาเด้อครับ พี่น้องทั้งหลาย ตำถั่วครับไก่ย่างครับ มาครับมา อืม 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 เดี๋ยว ไรครับหิว เลิกงานมายังไม่ได้กินข้าวเลยครับ ตั้งแต่เช้าครับ อืม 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 อร่อยครับ อืม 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 เริ่มอิ่มแล้วครับ ไหว โอเคครับ คลิปนี้ผมก็ ฝากไว้แค่นี้นะครับผม เจอกันคลิปต่อไปนะครับผม อย่าลืมนะครับ กดไลค์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ